สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวยไหมคะ นี่คือถนนเมืองไทยนะคะ แอดพาชมค่ะ เส้นนี้เป็นถนนของจังหวัดค่ะ จังหวัดที่แอดอยู่คือจังหวัดชัยนาทค่ะ สามารถเชื่อมต่อเพื่อนบ้านเพื่อนจังหวัดแต่ละจังหวัดได้ดีค่ะ เพราะช่วงนี้รถไม่เยอะนะคะ การใช้สอยบนท้องถนนมีอยู่เรื่อยๆในการสัญจรในการขับขี่ค่ะ แอดมาทำธุระค่ะ เลยเก็บภาพสวยๆของบนท้องถนนของทุกคนที่ใช้สอยบนท้องถนน ที่ขับวิ่งไปวิ่งมามาให้ชมค่ะ มีทุกประเภทเลยนะคะ ตั้งแต่รถเล็ก รถใหญ่ รถกลาง รถส่วนตัว หรือรถทัวร์ รถบัสก็มีผ่านนะคะ ทุกคนสามารถใช้บนท้องถนนได้ค่ะ เพราะถนนเกิดขึ้นได้จากงบประมาณของคนไทยค่ะ การมีถนนเกิดจากกระทรวงคมนาคมนะคะ แต่ละจังหวัด แต่ละท้องที่เขาจะมีแขวงกรมทางนะคะ แขวงกรมทางนี้แยกมาจากตัวกระทรวงอีกนะคะ มาทำหน้าที่บูรณะ มาทำหน้าที่ดูแลถนนแต่ละจังหวัดเขาเรียกแขวงกรมทางค่ะ แต่ละปีจะมีการของงบประมาณการสร้างการบำรุงรักษาของท้องถนนค่ะ สังเกตดูนะคะ ข้างทางของท้องถนนมีพุ่มไม้ ดอกไม้ ช่วงหน้าฝนก็จะมีดอกของเฟื่องฟ้าของดอกไม้ที่เขาปลูกประดับ ดูแล้วสวยงามมากๆเลยสองฝั่งข้างทางค่ะ และที่ประทับใจถูกใจมากๆคือเสาไฟค่ะ ยามค่ำคืนทุกเส้นทางของตัวเมืองตัวจังหวัดหรือของชนบท จะมีแสงสว่างคือไฟฟ้าค่ะ ทำให้เราขับรถเห็นเส้นทางได้ดีค่ะ วิวธรรมชาติสวยๆ จากเนินเขาภูเขาของจังหวัดแอด ก็มีนะคะทุกคน จังหวัดแอดเป็นจังหวัดเล็กๆ คือจังหวัดชัยนาทค่ะ เนื้อที่ไม่มากนะคะ แต่การพัฒนาก็พัฒนาเหมือนเหมือนทุกๆจังหวัดค่ะ ความสวยงามมีให้เห็น สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดก็ยังมีให้ชมนะคะ ทุกเส้นทางทุกป้ายมีการบอกจราจรค่ะ สัญญาณไฟค่ะ นี่คือทางเลี้ยวนะคะ เข้าหมู่บ้านของแอดค่ะ มารยาทของคนขับรถก็ต้องรอสัญญาณไฟค่ะ เป็นระเบียบวินัย เป็นกฎของจราจร ที่ทุกคนมีคือใบขับขี่ค่ะ กรมทางหลวง คือแขวงกรมทางหลวงค่ะ จะมีป้ายบอกทุก ทุกเส้นทางนะคะ ใครจะไปทางไหนทางไหนจะมีป้ายบอก มีกิโลบอกค่ะ ผ่านจุดไหนจุดไหน ให้ทุกคนได้สังเกตให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ความเจริญของเมืองไทย แอดว่าพัฒนาถนนเป็นสิ่งที่ดี เพราะเราได้ใช้ร่วมกันค่ะ ที่เห็นเห็นภูมิใจนะคะ ที่ภาษีบางส่วนมาเป็นทำเป็นถนน ทำความเจริญตั้งเสาไฟ เดี๋ยวนี้ทุกหมู่บ้านมีไฟฟ้าเข้าหมด มีน้ำประปาเข้าหมด แม้แต่รถไปรษณีย์ยังมีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขับส่ง เข้าหมู่บ้าน ข้างหน้าเป็นภูเขานะคะ เขาธรรมมูลค่ะ เป็นเทือกเขาเล็กๆ ที่ทุกคนใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ธรรมชาติของเราสร้างสรรค์สวยงามนะคะ ช่วงนี้อาจจะแล้งหน่อยนะคะ ใบไม้อาจจะเขียวไม่มากค่ะ แต่ก็ยังทำให้เราได้เห็นได้ความสบายตาค่ะ สังเกตดูดีๆนะคะ บนท้องถนนแอดยังไม่เจอขยะเลยค่ะ นี่ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ แสดงว่าระเบียบวินัยวัฒนธรรมของคนไทยยังดีค่ะ ส่วนน้อยนะคะ ที่ไม่ดีแอดก็ไม่ใช่ว่าจะดีทุกคนนะคะ แอดให้ดูส่วนรวมส่วนใหญ่แล้วทุกคนมีมารยาทมีน้ำใจค่ะ บางจุดเราก็มีการปรับปรุงมีการดูแลซ่อมบำรุงรักษานะคะ บนท้องถนนเราจะเห็นเป็นระยะระยะของการซ่อมแซมค่ะ แต่เส้นบนท้องถนนเราจะเห็นเด่นชัดแบ่งเขตแบ่งเลน นี่ขึ้นเนินเขาเพื่อจะลงเนินเขาแล้วนะคะ บอกแล้วจังหวัดของแอดมีเนินเขาเล็กๆ มีเนินเขาที่ผ่านวิวธรรมชาติสวยค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตดีๆ เสาไฟมีทุกดวงมีทุกเสาเลยนะคะ มีทุกระยะความสว่างไสว สะดวกสบายค่ะยามค่ำคืน ทุกเส้นทางทุกกอกทุกซอยลาดยางหมดค่ะ เทคอนกรีตค่ะ นี่คือความก้าวหน้า ที่เราเสียภาษีงบประมาณของไทยค่ะ ใครมาเที่ยวมาชม มีความประทับใจมีความสวยงามลองพิจารณาถนนกันบ้างนะคะ ดูสิ่งอื่นดูต้นไม้ใบไม้ ดูทะเลดูน้ำ ดูถนนกันบ้างนะคะ ว่าถนนของเราก็ไม่แพ้ต่างชาติต่างประเทศนะคะ เที่ยวให้ทั่วกันหรือยัง ดูทุกซอกทุกซอยนะคะของถนนเมืองไทย เจริญนะคะ อยากให้เพื่อนบ้านได้ชมได้รู้ เราไม่ได้โอ้อวด แต่เราอยากบอก ว่าทุกเส้นทางเกิดขึ้นได้จากงบประมาณจากภาษีที่เรียกเก็บจากคนไทยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ มีโอกาสแอดจะถ่ายให้ชมใหม่ค่ะ ไม่ได้ไปไหน อยู่แถวละแวกจังหวัดค่ะ ขอให้ทุกคน เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ของทุกๆวันค่ะ ขอบคุณมากมาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แล้วทำคลิปดีๆให้ชมค่ะ รักๆ เลิฟๆ ทุกท่าน บ๊ายบาย